นำแม่พิมพ์ไปพรมน้ำ แล้วโรยแกลบขาวให้ทั่วบริเวณด้านในของแม่พิมพ์ เพื่อกันไม่ให้ดินติดแม่พิมพ์ จากนั้นนำดินที่ผสมโดยการปั่นระหว่างแกลบและดินมาใส่ลงในแม่พิมพ์ อัดให้เต็มแม่พิมพ์ กดให้ดินอัดจนเต็ม ใช้มือกดตรงกลางแม่พิมพ์ให้เป็นรู แล้วโกยไปไว้ด้านข้าง เพื่อทำเป็นเส้าเตา ทำอย่างนั้นจนรอบบริเวณปากเตา ความกว้างและลึกในการกดดินและโกยดินในแม่พิมพ์นั้น ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละบุคคล ทุบดินพอเข้าที่ นำเหล็กที่ได้ขนาดในการทำเตามาปาดเตาด้านใน เพื่อความสวยงามและหนาเท่าเทียมกัน ให้นำดินส่วนเกินออกไปไว้รวมกับดินที่จะนำมาปั้นใหม่ นำดินที่เหลือออกจนหมด ใช้มือกดและลูบบริเวณรอบๆ บริเวณด้านในเตาอีกที เพื่อดูให้แน่ใจว่าเตาเรียบเสมอกัน จากนั้นใช้มีดหรือเหล็กปาดบริเวณเส้าเตา ที่ยังไม่เข้าที่ให้สวยงามและตกแต่งปากเตา ให้เข้ารูป ในการปาดตกแต่งเตาบางครั้งจะมีเม็ดดินหรือหินติดมาด้วย ใช้เหล็กสะกิดเม็ดหินออกแล้วนำดินมาแปะบริเวณตรงที่นำหินออก เมื่อดูว่าเรียบร้อยทุกขั้นตอนในการปั้นเตา ก็นำเตาไปวาง การปั้นเตาธรรมดากระดูกไม่ต้องใช้ฐานรอง เพียงแค่วางเบาๆ ไม่ให้เตาแตกร้าว